หลัง1 ทุ่มสมมติครูพร ครูพัฒน์อาจจะขึ้น6 โมงเย็นไปถึง1 ทุ่มแล้ว1 ทุ่มก็ให้คุณมนตรียาวอย่างเงี้ยไม่แน่ไม่แน่รอก่อนรอถึงเวลาแล้วค่อยว่ากันเนาะ เช้ามา ด้วยว้าวุ่น7 โมงใช่ใช่เนาะ เห็นคลิปเขมรปีนเถาวัลย์ส่องดูได้ <laughs> มันไม่มีดาวเทียม <laughs> มันไม่มีดาวเทียม แต่เรากลัวอาวุธเขามีไงเรากลัวว่าอาวุธของเขาจะเยอะไง คนเด่นคนดัง เอาทรัพย์สินไปลงทุน มันโกงหมดนั่นแหละ นั่นแหละ เยอะ แต่เราไม่รู้แค่นั้นเองเนาะเจ๊วันเราไม่รู้เราดูข่าวเราแค่เสพข่าว เสพข่าวเราก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่น เราไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนี่แหละเราก็ต้องพิสูจน์ดูกันยาวๆเนาะพิสูจน์ดูกันยาวๆว่าเขาจะมี สาธุร่วมกันนะคะพี่ทำบุญใส่ของใส่ซองงานสวดอภิธรรมหลวงปู่ลันดีศรีสุโธวัดป่า ม่วงบง ไปแล้วสาธุเอานะคะค่ะค่ะพี่นาสาธุสาธุก็ว่าอยู่ก็ว่าจะทำบุญอยู่นะก็คงจะได้ทำบุญเนาะเพราะว่าเป็นหลวงพ่อเนาะ แล้วก็ยังมี งานบวชของหลานชายคุณดาอีกยังเนี่ยยังไม่ได้ขอหมายเลขบัญชีเลยเนี่ย คุณสมพงษ์จ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสมพงษ์ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะคุณนันทนาใช่ใช่พี่นาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันแล้วกันนะคะสาธุสาธุเราไม่ได้ทำ แค่สาธุเราก็ดีใจแล้วนับตั้งแต่พรุ่งนี้ สัก 4-5 วันช่วงบ่ายโมง ถึง2 โมงช่องไหนสะดวกขึ้น อ๋อขึ้นเลยนะครับ ค่ะค่ะค่ะโอเคโอเค พี่พาร์ทขอตัวก่อนนะคะค่ะน้องวาวาจ๋าขอบคุณนะคะโชคดีนะคะโชคดีนอนหลับฝันดีค่ะน้องวาวาตามสบายค่ะ คุณมนตรีประกาศเลยตามช่องว่าจะขึ้นเวลาไหนบางคนเขาจะได้รู้ว่าเราขึ้นใช่ใช่ใช่บอกเลยนั่นแหละบอกเลยเราก็นี่แหละ ก็ยังไงก็ เราช่วยกันก่อนเห็นไหมเราช่วยครูพรทุกวันนะครูพรก็จะจอดให้สองบ้านสองบ้านจนไม่ได้ไปไหนให้คุณแปมบ้างอย่างเงี้ย คุณออฟป๊อปเหรอ หรือยังไง เขาเรียกคุณออปโป้เหรอคุณออปโป้เหรอสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่จองเวลา น้องมนตรี <laughs> จะขึ้นเก็บชั่วโมงช่วงหลัง2 ทุ่มครับโอเคโอเคหลัง2 ทุ่มเนาะหลัง2 ทุ่มของทุกวันนะคะให้คุณมนตรีขึ้นเพราะว่าช่วงกลางคืนอีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์เราไม่ร้อน เนาะพี่ก็มีสองร่างให้คุณแปมด้วยอย่างเงี้ยคุณแปมก็ไปจอดให้นานแล้วก็มีคุณเกษตรพาเพลินด้วยนะจะไปให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยเราก็เห็นอย่างน้องแพ้ใจด้วยอย่างเงี้ยมันก็หลายๆคนบางทีเราก็ต้องแบ่งเพราะว่าโทรศัพท์มีแค่2 เครื่องแค่นั้นเอง จะขึ้นเก็บชั่วโมงช่วงหลัง2 ทุ่มค่ะไปบ้านไหนคุณมนตรีบอกตามช่องต่างๆว่าจะขึ้นไหนเพื่อนๆจะได้มาช่วยใช่ใช่ปกคลิปครูพัดดูตลกนะใช่ก็เห็นลุงอ่ะทำหน้าแบบนั้นเราก็แค่เอาปกขำๆมาให้ FC TP ได้ดูแล้วก็ได้หัวเราะได้ยิ้มเนาะครูอนุภวันครูพัดจะมีอารมณ์แบบนี้แหละอารมณ์ของไม่รู้นะคนเราอารมณ์คือไม่ครูพัดเป็นคนไม่ลึกลับนะครูไม่คนไม่ลึกลับ เป็นคนที่คือยังไงคือชอบอะไรที่ ไม่เหมือนใครอ่ะไม่รู้แหละความคิดจะเป็นอย่างนี้ ไปเห็นอะไรที่ดูน่ารักอย่างเงี้ยก็เอามาลงมันตลกดีมันน่ารักดีจริงๆนะมันเป็นความน่ารัก ไปลงชุมชนลงชุมชนก็ดีนะน่ารักดีค่ะใช่ใช่นี่แหละมันเป็นความน่ารักของลุงช่าง ลุงช่างทำแบบนั้นแล้วเราก็ดูว่ามันน่ารักดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเอามาลง <laughs> ช่องเดียวเอาคลิปตำนานมาลงครับอ๋อ ก็หมั่นลงคลิปนะสมมติว่าคลิปที่มันสร้างรายได้อะ เราไม่มีเวลาเราก็หมั่นลงคลิปเอา บางทีอ่ะ มันคลิปเนี่ยเราก็ดูได้ตลอด อย่างเงี้ยมันดูได้ตลอดวันนี้ไม่ได้ทำไฮไลท์อีกแล้วเห็นไหม ลืมอ่ะ <laughs> ไปกดสักหน่อย